น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกับภาพรวมเศรษฐกิจไทยในห้วงจังหวะที่รัฐบาลเศรษฐา 1ออกนโยบายจัดหนักแจกโชคใหญ่ปีหน้าทั้งดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินหมื่นกับ 3 สูตรแบ่งชนชั้นคนรวยและคนจนที่ในขณะนี้ยังไม่ลงตัวว่าใครจะมีสิทธิ์ได้เงินก้อนดังกล่าวก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตได้มีข้อสรุปต่อมาตรการดังกล่าวเพื่อยื่นเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายโครงการที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในช่วงถัดไปโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ลดกลุ่มเป้าหมายลงจากเดิมโดยอาจตัดผู้มีรายได้หรือเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาทหรือมีเงินฝากมากกว่า 100,000 บาทออกไป 2. ขยายขอบเขตการใช้จ่ายออกเป็นภายในอำเภอแทนที่จะใช้กรอบรัศมี 4 กิโลเมตรและกำหนดกรอบเวลาใช้จ่ายภายใน 6 เดือน 3. เสนอใช้งบประมาณรายจ่ายปี 2567 ในรูปแบบงบผูกพันต่อเนื่อง 4 ปี ใช้งบประมาณปีละ 100,000 ล้านบาทรวมยอดเงินประมาณ 400,000 ล้านบาท 4. ให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้จัดทำระบบแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็นระบบบล็อกเชน 5. เลื่อนกรอบเวลาใช้นโยบายเป็นเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 2567 ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้มองว่าแนวทางการใช้เงินงบประมาณที่อาจจะออกมาในรูปแบบของงบผูกพันกระจายออกไปหลายปีปีละเท่าๆกันก็จะทำให้ภาระทางการคลังลดหลั่นตามมาด้วยโอกาสที่จะถูกโจมตีจากนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับปัญหาการก่อหนี้และการขาดดุลงบประมาณจึงน่าจะถูกลดทอนลงตามลำดับขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังศาสตราจารย์ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชกล่าวกับสำนักข่าว INN ว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลสามารถทำได้แต่ต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนทำอย่างตรงไปตรงมาส่วนภาพรวมเศรษฐกิจไทยนั้นยังเชื่อว่าเติบโตต่อไปได้โดยรัฐบาลจะต้องเร่งขับเคลื่อนนโยบายด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนให้มากขึ้น
เศรษฐกิจไตรมาส 4เนี่ยเขาเคยพยากรณ์ว่ามันจะเติบโตสูงแต่นี้พอมีสงครามมีอะไรมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยทั้งปีมันจะเหลืออยู่ประมาณ 2% กว่าๆปีหน้าเขาพยากรณ์ไว้นะว่าประมาณ 4% อย่างเงี้ยแต่นี้ถ้าสงครามยืดเยื้อมันก็จะมีปัญหาเนี่ยแต่นี้รัฐบาลไทยต้อง action ยังไงใช่ไหมแต่นี้ถ้าจะทำโครงการที่ว่านี้นะฮะรัฐบาลไทยต้องดูโครงการหนึ่งคือไปดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่นายกทำเนี่ยเรื่องไม่ต้องใช้วีซ่าเข้าประเทศให้ประเทศจีนก็ควรไปทำประเทศอื่นๆรัสเซียยุโรปอะไรต่างๆเขาจะได้มาง่ายเป็นเพราะการไปขอวีซ่าแล้วมันยุ่งยากนะต้องจ่ายเงินจ่ายอะไรมันเสียเวลานะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสุชาติกล่าวอีกว่าเรื่องค่าเงินบาทก็มีความสำคัญเพราะเชื่อมโยงกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
ควรดูค่าเงินบาทด้วยตอนนี้แม้ว่าค่าเงินบาทมันจะ อ่อนลงไปเทียบเงินสหรัฐนะแต่ว่าค่าเงินบาทเทียบประเทศเพื่อนบ้านแข็งมากหมายความว่าเพื่อนบ้านจะมาเที่ยวเราเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินของเขาเนี่ยมากขึ้นเช่นค่าเงินบาทเคยเทียบกับเงินริงกิตประมาณ1ริงกิตมันเท่ากับ10บาทนะเดี๋ยวนี้1ริงกิตเนี่ยแลกได้แค่7บาท51ก็หมายความว่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นไปถูกไหมเอาริงกิตมาเนี่ยแลกบาทได้น้อยลงเนี่ยไอ้นักท่องเที่ยวเขาก็จะต้องเอาเงินมามากขึ้นใช่ไหมเขาก็ไม่มาก็ไปที่อื่นอันนี้เทียบริงกิตอย่างเดียวว่าประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะค่าเงินบาทเทียบแล้วเราแข็งกว่าภูมิภาคแปลว่าราคาของของประเทศไทยเนี่ยมันแพงนะทำให้นักท่องเที่ยวไม่เคยมาแล้วก็ของที่ไปขายเรียกว่าสินค้าส่งออกเนี่ยมันก็โตติดลบเห็นไหม
ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจไทยล่าสุดกระทรวงการคลังระบุว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้คาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ 2.7 ขยายตัวต่อเนื่องจากปี 2565 ที่ขยายตัวร้อยละ 2.6 ต่อปี พร้อมคาดว่าปีนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย 27 ล้าน7แสนคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 148.3 ต่อปี และมีรายได้จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติและมีรายได้จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ 1.18 ล้านล้านบาท ส่วนปี 2567 คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวเร่งขึ้นที่ร้อยละ 3.2 ต่อปี โดยได้ปัจจัยหนุนจากการบริโภคภาคเอกชนและการส่งออก ส่วนภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวต่อเนื่อง คาดว่าปี 2567 จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย 34 ล้าน5แสนคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 24.6 ต่อปี